ถ้าทำภารกิจแฟนเสร็จกิจ เราไม่เสร็จกิจแบบนี้จะท้องไหมคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รีบดูจนจบนะ เพราะไม่รู้ว่า TikTok เขาจะแบนเมื่อไหร่ ขอบคุณน้องเขามากนะคะ ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาถามคำถามนี้ เพราะพี่นัจจี้มั่นใจว่าต้องมีหลายคนที่เข้าใจแบบนี้ เพราะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะถามคำถามประมาณว่า พี่คะหนูปล่อยมานานมันหนูไม่ท้อง เพราะว่าหนูไม่เคยเสร็จเลยใช่ไหมคะ โดยหลักวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะว่าการที่เราจะท้องหรือไม่ท้องนะคะ มันเกิดจากปัจจัยแค่ว่า น้องจิจากฝ่ายชาย มาเจอกับไข่จากฝ่ายหญิง ปฏิสนธิการกลายเป็นตัวอ่อน แล้วเคลื่อนที่ไปฝังตัวบริเวณมดลูกได้ อันนั้นคือท้องนะจ๊ะ จากคำถามนะคาดว่าน้องเขาคงกังวลเรื่องท้องอะค่ะ พี่นัจจี้อยากบอกแบบนี้ว่าไม่ว่าคุณจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ตามอะค่ะ ไข่เขาตกตามการควบคุมของฮอร์โมนในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ คือเดือนละ1ครั้ง ถ้าน้องจิเนี่ยเขาไม่สามารถเจอกับไข่ได้เนี่ย ยังไงเราก็ไม่ท้องค่ะ ดังนั้นมันเป็นเกี่ยวกับช่วงเวลามากกว่า เพราะว่าถ้าผู้ชายเขาลุล่วงไปแล้วเนาะ ยังไงเขาก็มีน้องจิออกมาแน่นอน ถ้าไม่ได้ป้องกันน้องจิก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ในร่างกายเรา แต่ถ้าช่วงนั้นมันไม่มีไข่ตก เราก็ไม่ท้องค่ะลูก